สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่กำลังติดตามรับชมช่อง JR Channel นะครับช่องหวยฟรี วันนี้ก็มาพบกันนะครับในชุดสรุป 2 ตัวล่างนะครับประจำงวดวันที่ 16 มิถุนายนนะครับ 2567 นะครับก็ มาวิเคราะห์ไปด้วยกันนะครับว่างวดนี้จะสรุปมาให้ตรงกับผลรางวัลที่ออกหรือไม่นะครับ ที่ผ่านมาก็หลุดมา 2 งวดนะครับ ก่อนหน้านั้นที่เข้ามาก็จากงวด 16 นะครับเข้าตรงมานะครับแล้วก็ 2 งวดล่าสุดนี้ก็หลุดนะครับชุดสรุปนะครับ งวดนี้ก็ลองดูนะครับใครดูแล้วคิดว่าไม่ใช่หรือว่าไม่ชอบก็ดูไปผ่านๆนะครับก็เป็นเพียงการคาดคะเนนะครับจากภาพรวมของสูตรทั้งหมดที่มีอยู่นะครับ ในงวดนี้นะครับ ก่อนอื่นก็ต้องย้ำเตือนกันนะครับสูตรที่นำมาลงก็เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับเป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น ท่านผู้ชมก็โปรดใช้วิจารณญาณนะครับในการรับชม หรือว่าในการตัดสินใจนะครับถ้าจะนำไปใช้ ก็อย่างที่บอกนะครับสูตรก็มีเข้ามีหลุดนะครับสูตรก็เป็นเพียงหลักสถิตินะครับเป็นการคิดคำนวณย้อนหลังนะครับ อนาคตก็ต้องลุ้นว่ามันจะเป็นไปตามนี้หรือไม่ รับชมและถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับสูตรที่ลงไว้นะครับหลัก10หลักหน่วย ก็ลองดูเป็นแนวตั้งดูนะครับ คลิปนี้ หลัก10ที่ลงนะครับก็จะมีอยู่2 4 6 8 สูตรนะครับ หลักหน่วยมีอยู่6สูตรนะครับที่ลง จริงๆสูตรหลักหน่วยที่เหลือก็ยังมีอีกนะครับ4สูตรนะครับที่ไม่ได้ลง แต่ก็ ดูจากภาพรวมทั้งหมดนะครับในงวดนี้หลัก10นะครับ ก็มองว่านะครับถ้าเรามาดูตัวชนนะครับ ก็จะมีเลข0นะครับที่มองว่าโอกาสความน่าจะเป็นนะครับเลข0ที่ลงนี่ก็จะมี1 2 3 4 0นะครับ ก็จะให้น้ำหนักไปที่เลขคู่นะครับ ก็มองว่าเลข0ก็น่าสนใจนะครับ ส่วนเลขคี่นะครับก็มีเลข1นะครับที่มองว่าน่าสนใจนะครับเลขคี่ก็จะมีอยู่5สูตรนะครับในนี้ ก็เผื่อไว้ที่เลขคี่นะครับ เลข1แล้วก็ ที่เหลือนะครับเลขคู่ก็เลข2นี่ก็มีอยู่3สูตรนะครับที่ลงนะครับทั้งหมด ก็มองว่าเลข4นะครับที่เป็นเลขคู่นะครับในหลัก10เลข4ในนี้ก็จะมี1 2 3 4 5 0นะครับ แล้วก็เลข8นะครับหลัก10นะครับอันนี้คือชุดเต็มนะครับ ถึงความน่าจะเป็นนะครับ0 1 4 8 ส่วนหลักหน่วยนะครับก็มองว่านะครับโอกาสความน่าจะเป็นนะครับเลข0ก็ถือว่าเด่นนะครับในงวดนี้ จากสูตรทั้งหมดที่มีอยู่มีเลข0มี7สูตรนะครับ จากสูตรที่เหลือด้วยนะครับสูตรที่ลงมี1 2 3 4 สูตรนะครับ แล้วก็ ตัวต่อมานะครับ ก็มองว่าเลข2นะครับก็น่าสนใจเหมือนกันนะครับ แล้วก็เลข4นะครับเลขคู่นะครับให้น้ำหนักไปที่เลขคู่ส่วนเลขคี่ก็มองว่าเลข7นะครับที่ น่าสนใจนะครับที่มองว่า ส่วนที่เหลือนะครับในหลักหน่วยนะครับถ้าใครชอบเลขคี่ก็จะมีเลข3นะครับที่เด่นนะครับเลข3ก็จะมีอยู่6สูตรนะครับแต่ที่ลงนี่มี3สูตรนะครับแต่ผมเลือกไม่ได้เลือกเลข3นะครับถ้าใครชอบก็ลองดูนะครับ และที่เหลือที่เป็นเลขคู่ก็จะเป็นเลข6นะครับที่มองว่าเด่นนะครับ แต่ผม เอาตามนี้นะครับถ้าใครไม่ถูกใจไม่ตรงใจก็เลือกเอานะครับเอาตามที่ชอบ ถ้าตามนี้นะครับจับคู่ชุดนะครับในชุดเต็มก็จะได้16คู่ชุดนะครับตามนี้ ชุดเต็มนะครับ หลักละ4ตัวนะครับจับคู่แล้วก็จะได้16คู่ชุด งวดนี้สูตรแต้มรวมไม่ได้ลงนะครับก็เลยคิดว่าจะ วัดดวงวัดใจไปกับตัวเด่นนะครับ งวดนี้ไม่ได้ลงสูตรแต้มรวมให้ดูนะครับ ก็มองว่านะครับคัด จากตัวเด่นแล้วกันนะครับในงวดนี้ ถ้าใน16คู่นี้มันก็เยอะนะครับมันก็เยอะก็ลองดูนะครับมา คัดเด่นดูนะครับหรือใครจะพิจารณาจาก ชุดเต็มนะครับ16คู่ก็ลองดูถ้า เห็นไม่ตรงกันนะครับ ถ้าในแถวเลข0นะครับแถวเลข0ก็มองว่าตัวที่เด่นนะครับก็จะมีคู่02แล้วก็07นะครับ แต่ส่วนตัวก็ยังรัก06นะครับเลข6ไม่ได้เลือกมานะครับหลักหน่วยนะครับ แต่ก็เด่นเหมือนกันระหว่างเลข2เลข4เลข6นี่สูสีกันนะครับแต่ไม่ได้เลือกมานะครับถ้าใครชอบก็ส่วนตัวผมก็จะติดไว้เหมือนกันนะครับคือ06นะครับถ้า6มาก็ มองว่าน่าจะเป็น06นะครับอันนี้เป็นการคาดคะเนนะครับส่วนจะมาไม่มาไม่มีใครรู้นะครับ ท่านผู้ชมก็ต้องวิเคราะห์นะครับการตัดสินใจขึ้นอยู่แต่ละท่านนะครับ ถ้าในแถวเลข1นี้ผม มองผ่านไปนะครับ แต่ถ้าที่ชอบในแถวเลข1ก็จะมีคู่1 2นะครับแต่ไม่เลือกนะครับคัดเพื่อจะให้มันน้อยตัวนะครับ ก็จะมีแถวเลข4นะครับที่มองว่านะครับ 40 42 นี้ก็เด่นนะครับแต่ว่างวดที่แล้วออกไปแล้วนะครับถ้างวดนี้มาออกงวดนี้นี่จะ สวยนะครับเพราะว่าจะลงล็อกเข้าสูตร หลายสูตรนะครับทั้งสูตร แต้มรวมสูตรคู่คี่นะครับคู่42แต่ว่าก็ออกไปแล้วนะครับ ก็มองว่าแถวเลข4นะครับก็มองอยู่2คู่เหมือนกันนะครับ40แล้วก็47นะครับ แถวเลข8นะครับแถวเลข8นี่ก็ ชอบทุกตัวนะครับในนี้นะครับ จริงๆ ชอบทุกตัวนะครับในแถวเลข8นะครับ80 82 84 87นะครับ แต่คัด เอา ที่คิดว่านะครับเอาแบบ คิดว่าโอกาสความน่าจะเป็นนะครับ จริงๆ82นี่ก็ชอบนะครับ6คู่7คู่นะครับ87อีกคู่หนึ่งนะครับอันนี้ เลือกเอานะครับ คัดเด่นนี่ก็7คู่ก็ถือว่าเยอะอยู่นะครับ ตัวเด่นนะครับตัวเด่น ในงวดนี้ก็มองว่า ในหลัก10นะครับหลัก10ก็ ชอบเลข4กับเลข8นะครับ ในหลักหน่วยก็ เลข0นะครับตามสูตรแล้วเลข0เด่นนะครับแล้วก็เลข7นะครับ จะมาไม่มานะครับ เพราะว่า เลข0 7สูตรนะครับมีอยู่7สูตรที่ได้เลข0นะครับแล้วก็เลข7นี่ก็ มีอยู่8สูตรนะครับที่ได้เลข7นะครับเป็นเลขคี่กันไว้ตัวเดียวที่เลข7นะครับเลขคี่ แต่ถ้าให้เน้นก็เน้นไปที่เลขคู่นะครับ ตัวเด่นก็มองว่านะครับ เลข8แล้วก็เลข0นะครับ จะมาด้วยกันหรือเปล่านะครับท่านผู้ชมก็ลองวิเคราะห์ดูนะครับหรือจะไม่มานะครับ อันนี้เป็นการคาดคะเนนะครับ ถ้าใน8คู่นี้ถ้าใครว่าเยอะก็ลองดูพิจารณาดูนะครับ ก็จะมีคู่40นะครับที่ชอบนะครับ80 84 87 ตามนี้นะครับหรือใครจะ จับเลยนะครับตัวเด่น0กับ8นะครับ0 2 0 7นะครับ4 0 8 0 8 7กับ84จะเป็นไปตามนี้หรือไม่นะครับการตัดสินใจก็ขึ้นอยู่แต่ละท่านนะครับ ก็ลองวิเคราะห์พิจารณาดูนะครับแต่ถ้าใครดูแล้วคิดว่าไม่ใช่นะครับหรือว่าไม่ชอบก็ ดูไปผ่านๆนะครับไม่มีใครรู้ว่ามันจะออกตัวไหนนะครับก็เป็นเพียงแนวทางนะครับ ทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็ ที่มาที่ไปนะครับก็มาจากสูตรนะครับที่มีอยู่นะครับสูตรที่ลงแล้วก็สูตรที่ไม่ได้ลงนะครับก็มาพิจารณาไปด้วยกันนะครับในงวดวันที่16มิถุนายนนะครับ ถ้ามันผิดพลาดไปนะครับถ้ามันไม่เป็นไปตามนี้ก็ต้องขออภัยทุกท่านนะครับ ก็ลองไปวิเคราะห์ดูนะครับชอบก็จัดขัดก็ผ่านก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมขอบคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับสำหรับท่านใดที่เข้ามารับชมใหม่นะครับ ก็ฝากกดติดตามช่องไว้ JR Channel หวยฟรีนะครับทาง YouTube แล้วก็กดที่กระดิ่งแจ้งเตือนไว้เวลาลงคลิปใหม่ๆไปก็จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนนะครับเดี๋ยวพบกันใหม่นะครับในคลิปหน้านะครับในชุดสรุปบนนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีครับสวัสดีครับ